เรื่องปัญหาภัยแล้งนะคะ ก็ เดี๋ยวเราตามไปนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นน้ำเพื่อการเกษตรนะคะ เพราะว่า สถานที่ที่เราเรากำลังจะไปเนี่ยค่ะ ก็ส่วนใหญ่เป็นทุ่งนาแล้วก็ ปลูกมันสำปะหลังนะคะ มียางพาราบ้างนะคะ แต่ว่าดินสวยอยู่นะคะ แต่ว่า คิดว่าน่าจะเป็นปัญหาของช่วงนี้ที่อากาศร้อนมาก แล้วก็น้ำเพื่อการเกษตรไม่เพียงพอ เดี๋ยวต้องไปดูค่ะว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไรอย่างไรได้บ้างนะคะ ดูพื้นที่ที่ฉันที่ฉันจะไปในวันนี้นะคะ ขับรถเองด้วยค่ะ นักเรียนพอค่ะ ขับรถเองด้วยนะคะ
เขาเรียกหวยนกแก้ว
ค่ะอันนี้ตอนนี้เขาอยู่ห้วยนกแก้วนะคะ
หวยนกแก้วละนี่
ซึ่งสภาพตอนนี้ก็คือแห้งแล้งหนักมากนะคะ
อืม
แล้วกับประชาชนเดือดร้อนนะคะบ่มีน้ำเพื่อทำการเกษตรนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเข้าช่วงฤดูนาปีแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาความเดือดร้อน ซึ่งแหล่งน้ำที่มีตอนนี้ก็เป็นแหล่งน้ำที่อยู่ต่างต่างจังหวัดออกไปอีกนะคะ คือของจังหวัดบึงกาฬซึ่งใส่ร่วมกันนะคะ เดี๋ยวก็จะต้องหาวิธีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะคะ ว่าจะเอาน้ำใส่มาแต่ว่าท่านผู้ใหญ่บ้านแนะนำนะคะ ว่าจะต้องขุดน้ำบาดาลนะคะ น้ำใต้ดินเนี่ยมีอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องจะหาหน่วยงานหลักนะคะ มาแก้ไขในปัญหาระยะสั้นช่วงนี้บอสั้นเอียงสิตายเนี่ยตา บักทั่ว
ถั่วแหน่กล้วยข้าวโพด
กล้วย ค่ะ
ปาล์ม
อ่า
มักสีดาสีเดือบักเงาะบักทุเรียน
ใส่น้ำ ค่ะ
มันเดือดร้อนอีหลี ขั้นมันผมปลูกข้าวโพดมันเบิดไปแต่โดนแล้วนี่นี่ปลูกบักทั่วยังใส่สายน้ำหยดอยู่